นะฮะแล้วก็ไปที่ 3 ขีดมุมบนซ้ายนะครับ เสร็จแล้วไปที่คำว่าเติมเงินมือถือ นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่คำว่าแพ็กเกจนะครับได้เลยเห็นไหมครับ นี่ระบบเครือข่ายมือถือนะครับ ให้เราแตะเลือกที่ นะครับ True Move H ให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับเขาจะล็อก Mark นะครับ T2R VIP 290 บาทนะครับให้กับเราเอาไว้แล้วแต่มันยังไม่ใช่ นะครับราคาที่เราต้องการถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเราจะต้องเลือกเปลี่ยนครับด้วยการกดปุ่ม นะครับลูกศรด้านขวามือนะครับ เพื่อเปลี่ยนให้เป็น Pro VIP นะครับ 2,150 บาท 1 ปีรวมค่าจัดส่งนั่นเอง นะเนื่องจากว่าเราต้องส่งไปที่ต่างจังหวัดเนาะจึงมีค่าจัดส่งด้วย 60 บาทนะครับทุกคนนะครับทีนี้นะ Pro VIP มันจะถูกเปลี่ยนไปเลยทันทีนะครับนะฮะเห็นไหมครับ เป็นราคา 2,150 บาท รวม VAT แล้วนะครับ แถมยังมี RV 100 RV มาให้กับเราด้วย นะคะแนนตรงนี้นะครับจะถูกคำนวณเป็นรายเดือนนะครับ ที่เราบอกว่าเป็น Uni Level นะครับนะคำนวณตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงสิ้นเดือน นะฮะตัดยอดตอนสิ้นเดือนเสร็จแล้วนะฮะ จะ โอนโบนัสหรือรายได้มาให้กับเราในวันที่ 15 ของเดือนถัดไปนั่นเองนะครับอ่ะ โอเคนะครับ เมื่อเราเรียกอย่างครบ นะฮะเลือกจนครบ ถูกต้องหมดแล้วนะครับ ให้เราทำการยืนยันรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่าน ซึ่งโค้ชจีได้ทำการเตรียมเอาไว้แล้วนะครับ เสร็จแล้วทำการยืนยันการซื้อแพ็กเกจ นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะเห็นไหมครับ ยอดเงินจะไป0บาทเลยนะฮะจะเป็น0บาทเลยโอเคนะครับ เสร็จ